สวัสดีครับ อยู่กับนัทนะครับ Isuzu Truck 4 Sale ครับผม วันนี้นะครับผมมีรถ 6 ล้อนะครับ 6 ล้อเล็กนะครับคันนี้ NMR 130 แรงม้านะครับ ก็เรียกว่าเป็น 6 ล้อไซส์เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวเล็กที่สุดนะครับ คันนี้ต่อกระบะเหล็กดั้มมาจาก3มิตรนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับ เรียกว่าเป็น FC เลยดีกว่านะครับ รถคันนี้รอนานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปด้วยดีกว่าจะได้เห็นรถด้วยนะครับ ก็ ส่งรถเข้าไปที่สามมิตรนะครับ ตั้งแต่ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เดือนกรกฎาแล้วก็เรียกว่า 6-7 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่เป็น FC หรือแฟนคลับของสามมิตรตอนนี้ด้วยเนาะถ้าต่อรถดัม6ล้อตอนนี้เขาไม่รับรถเข้านะเขาจะเคลียร์รถที่ค้างมานมนานนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าเปิดรับรถเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับผมโอเคครับคันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตมือเดียวนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ ทางคุณพ่อยงวุฒินะครับ ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็น FC ของนัทละกัน <laughs> นะครับพ่อโอ้ขอบพระคุณพ่อมากๆเลยก็ใจเย็นนะครับ คือ ทางพ่ออยากได้ตัว กระบะดำที่ต่อจากสามมิตรนะครับ ก็แจ้งแต่ต้นปีละแต่ก็คิดว่าอาจจะสัก 4 เดือนประมาณปลายเดือนเมษาก็ได้รถ แต่ทีนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะว่างานมันแน่นมากๆนะครับ ก็จนเคลียร์รถออกมาได้ในช่วง ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ ก็เลย รอนานมากนะครับ แต่ก็ต้องขอบพระคุณ <laughs> นะครับ คุณพ่อยงวุฒิมากๆนะครับ ที่ อดทน <laughs> รอคอยนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันอังคารที่เท่าไหร่ล่ะ19 กรกฎาคมนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับ ทางนัดเองเนี่ยครับก็จะเดินทางนะครับนำรถคันนี้นะครับ ไปที่ขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อไปจดทะเบียนให้พ่อยงวุฒินะครับ จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอารถกลับบ้านนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานใน ธุรกิจได้ต่อนะครับผมทีนี้ จุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางพ่อก็ใช้รถปิกอัพอยู่นะทีนี้ขนได้1 ตันนี้ก็หนักรถแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องแบบว่ามีสินค้าเยอะมากขึ้นนะครับ มีลูกค้า เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้องส่ง สินค้ามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปุ๋ยนะครับที่ใช้ในการเกษตรนะครับ เป็นกระสอบนะฮะก็ รถปิกอัพไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องขยับขึ้นมา ขยับ step นะครับ ก็เลยกลายเป็น ได้มาสั่ง 6 ล้อดัมนะครับ ตัวนี้ทางพ่อก็ได้ดูรีวิวนะครับ คลิปเก่าๆจากทาง Isuzu Truck for Sale ช่องนี้นะครับผมที่นัดได้รีวิวไป แล้วพ่อก็ชอบใจมากๆนะครับ ชอบใจมากๆนะฮะดูแล้วก็แบบมั่นใจนะครับ แล้วพ่อก็ดูหลายที่ด้วยนะ <laughs> ทั้งไปดูโชว์รูมในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ให้ความ ต้องเรียกว่าให้ความไว้วางใจนะครับ เพราะว่าทางนัดก็ได้รีวิวคันก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นรถแบบนี้แหละสไตล์นี้แหละนะครับพอได้ดูแล้วมันใช่เลยนะครับ ก็เลย เดินทางขับรถจาก กาฬสินธุ์จากบ้านเลยฮะมาที่โคราชนะครับ มาที่โชว์รูมที่นัดอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับแล้วก็พูดคุยเนาะนัดไฟแนนซ์มาเลยนะครับ ช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ นะเซ็นสัญญากันเรียบร้อยเลยวันที่มาจองรถนะครับ หลังจากออกเดินทางออกจากโชว์รูมได้ครึ่งชั่วโมงครับไฟแนนซ์อนุมัติผมผล <laughs> ขอโทษ พูดเร็วลิ้นพันนะฮะก็ไฟแนนซ์อนุมัติผลเลยนะครับ หลังจากที่มาจองรถครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มัดจำเอารถเข้าอู่ต่อเลยนะครับ ถ้าไม่ประสบปัญหาเรื่องของการ delay นะครับ ในเรื่องของการต่อกระบะดัมเนี่ยก็ได้รถไปตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วล่ะนะครับผมก็สำหรับ เคสนี้ก็ต้อง กราบขอประทานโทษคุณพ่อมากๆนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางนำรถไปจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับได้ป้ายทะเบียนก็ได้วิ่งงาน ขนส่งสินค้าให้ลูกค้าได้เต็มที่เลยนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับนำไปใช้แล้วก็ น้ำหนักบรรทุกนะครับเฉพาะสินค้าก็ 4-5 ตันได้สบายๆนะครับจากเดิมที่ปิกอัพ1ตันก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ ครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับทางคุณพ่อยงวุฒินะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับทุกๆท่านนะครับก็น่ารักมากนะครับก็ได้รู้จักกันตั้งแต่มาจองรถที่โชว์รูมแล้วก็ ไม่กี่วันก่อนผมก็เดินทางไปกาฬสินธุ์เนาะเพื่อไป เซ็นสัญญาในการซื้อขายรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทางครอบครัวก็ได้ต้อนรับขับสู้ผมเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีความน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากก็ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสรับใช้ดูแลนะครับในเรื่องของรถใหม่นะครับรถ6ล้อ นี่ครับก็เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับให้ชมไปด้วยหลายๆมุมนะครับ ก็จะได้เห็น ความสวยงามกันเดี๋ยวผมยกดัมให้ดูดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวยกดัมให้ดูนะครับ สตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ที่เกียร์ว่างนะครับอยู่ที่เกียร์ว่างปึ๊บ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ กดคันโยกสีแดงนี่ครับจะเป็นคันโยก PTO นะครับหรือว่าเกียร์ฝากนะครับเพื่อที่จะส่งกำลังไปยกดัมนะครับก็โยกมาข้างหลังครับคันสีแดง เสร็จแล้วก็ โยกคันสีเหลืองนะครับ นี่ฮะ โยกมานะครับ แล้วก็ทำการปล่อยคลัตช์ครับปล่อยคลัตช์ นี่พอปล่อยคลัตช์นะครับ ก็ค่อยๆยกขึ้นนะฮะกระบะดำ ฝาท้ายก็เริ่มเปิดนะครับ เดี๋ยวพอสุดแล้วจะต้องไปปิด PTO นะครับนี่สุดแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับเป็นการยกเลิกการทำงานของ PTO แล้วก็เอาคันสีแดงนะครับคัน PTO โยกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้ ถ้าเราจะเอาดัมลงนะครับ ก็แค่เอาคันสีเหลืองนี่นะครับ โยกกลับ ไปข้างหน้านะครับ ดัมก็จะ ลงนะครับนี่ฮะ แค่นี้เองครับง่ายๆจบเลย โอเคทีนี้ก็มาดูนะครับ สำรวจกันนะครับนี่ฝาท้ายนะครับ เป็นคอกรั้ว3เส้นนะฮะ ติดตะแกรงลงสีซึ่ง ตะแกรงลงสีนี่สามารถถอดออกได้นะครับตะแกรงลงสีก็เป็นตะแกรงเจาะรูนะครับ กันพวกเวลาเราบรรทุกอย่างเช่นบอกข้าวเปลือกอะไรพวกเนี้ยนะครับกันมันเล็ดลอดมาจากทางช่องใหญ่ๆตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ เอาออกก็ได้หรือติดก็ได้นะครับโดยการขันน็อตเข้าไปนะครับตัวนี้ เช่นเดียวกับด้านข้างเหมือนกันครับ ก็ลักษณะเดียวกัน แล้วก็ฝาข้างเป็นแบบเปิดได้นะครับ สามารถเปิดฝาข้างส่วนทึบลงมาได้ฝาท้ายก็เช่นกันนะครับสามารถเปิด ห้อยลงมาได้ถ้าเกิดเราไม่ยกดัมนะครับ พอยกดัมก็เทออกมาครับสินค้าก็จะไหลออกมานะฮะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบต่างๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดข้างนะครับกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ติดสติกเกอร์แดงขาวสะท้อนแสงให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มีกล่องสำหรับเก็บเครื่องมือเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับมี ที่ล็อกสามารถเอากุญแจมาล็อกได้ กระบอกดัมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีฮะเครื่อง 4JJ1 นะครับ ครับ ก็ถอยให้ดูนิดนึงนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามเล็กกระทัดรัดครับ ความยาวนี่ก็สั้นกว่ารถปิกอัพอีกนะครับ สั้นกว่านะครับเพราะฉะนั้น ขับง่ายมากๆครับ ง่ายกว่าขับรถปิกอัพอีกนะ ผมขับเล่น นะฮะ ทดสอบดูก็ ขับง่ายครับ ใช้งานง่าย เข้าที่คับแคบนี่สบายเลยนะครับ นะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของบรรทุก หนักได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งให้ทราบตอนแรกนะ 4-5 ตันนี่ได้เลยนะครับ นะฮะเพราะมันเป็นรถ6ล้อครับ รถ6ล้อนี่ฮะ ล้อหลังเป็นล้อคู่นะครับ แชสซีใหญ่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางเซลล์นัทนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือ ID Line ก็ 0895220077 นะครับ ยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับรับจองออนไลน์ ส่งมอบ ฟรีทั่วประเทศนะครับบริการทางไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ จะอยู่ใกล้อยู่ไกล ส่งรถได้ทั่วประเทศนะครับผม เหมือนอย่างคันนี้ครับ เดี๋ยวไปส่งที่กาฬสินธุ์นะครับ ส่งคุณพ่อยงวุฒินะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ